โอเคนะคะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง จิงจะโ นั่นเองนะ วันนี้เราพามาเล่นเกมกิเลนผยองเด็ดนะทุกคนนะเอาทุนมาที่700กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ790 บาทนะคะวันนี้จะมาเล่นเบท8หลายๆคลิปผมอาจจะบอกเสมอว่า <laughs> กิเลนมันต้องเบท7แต่วันนี้มาเบท8นะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเล่นรอดหรือเปล่านะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ช่วยกันกดกันด้วยและใครนะครับสนใจเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับ Bonus Time คืออะไรนะ Bonus Time คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกซึ่งในตัวกลุ่มเนี่ยก็จะมีการพูดคุยบอกสูตรบอกเทคนิควิธีการเล่นต่างๆนานามากมายใครสนใจที่จะเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยอันนี้กิเลนนี่ผมก็เลยอยู่ในช่วงเวลา Bonus Time นะครับเขาจะแจ้งโอกาสแตกให้เราได้รู้ได้เราได้ทราบนะครับสามารถสอบถามสูตรถามอะไรก็ได้ด้วยสนใจอยากเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เลยนะฮะที่ปักหมุดเท่านั้นนะฮะคลิกเข้าได้เลยนะฮะว่าเป็นแปดด้วย ผมจะเร่งจนกว่ามันจะถึง600 บาทพอถึง600 บาทปุ๊บผมก็จะซื้อนั่นเองรอบเดียว turn เดียวจบนะแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็ช่างมันนะถ้าแบบว่าพวกเข้าฟรีเองอะไรก็ช่างผมก็จะกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึง600นั่นเองนะครับสมมุติบวกแล้ว10,000อะบวกไปแล้ว10,000ผมก็จะกดให้มันเสีย และให้มันเหลือ600ให้ได้เพราะนี่คือเป้าหมายของเราต้องไปถึงต่อให้เราเกินเป้าหมายไปแล้วเราต้องถอยกลับมานะ เพราะนั่นไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายเราไม่ใช่การแตกแสนแตกล้านเป้าหมายเราคือการซื้อเบท8ในราคา600โดยเฉพาะทุนต้องเหลือ600เท่านั้นนั่นคือเป้าหมายเราสมมุติถ้าเราเข้าฟรีไปแล้วแต่มันสัก 3,000 ผมก็จะกดกดกดเรื่อยๆไม่ถอนผมจะทำให้มันเสีย กูพูดอะไรอยู่ โอ้ยคิวต่ออยู่สวยงามวายตะรึมตึงเบ ยังไงตัวต่อไม่ได้นะไปต่อ เทอร์โบต้องหน่อยดีกว่าโหวันนี้มันช้าๆไปมันไม่ได้แรงใจ นะฮะ ยังไง ปึ๊บยังไงตัวต่อ อ้าว นะ600แป๊บนึง โอเค มา อุ้ยผักสวยงาม90 กว่าบาทก็โอเคอยู่นะ มันจะถึง600เมื่อไหร่แล้วท่านผู้ชม มา ไปอยู่ต่อ โอเค ไปดูว่าได้สักต้นอุ้ยเหี้ยกันเล่น มายังไง โอเคมาตัวต่อได้ไหมโอ้ยสองตัวยังต่ออยู่ยังไงถังเงินโอเคยังได้เคแถวแรก เอยังมาเคแถวแรก โอ้คิวยังมาเคแถวแรก กว่าจะมาผักกาดโอ้ ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อคอมโบน้องแตกดีมากเลย ไปต่อฮะ มายังไงต่อได้ไหมได้ไหม ไม่เข้าเลย แต่เมื่อไหร่มันจะเหลือ600วะเนี่ยทุกคนเนี่ย แม่งก็ยังขึ้นอยู่ ไป A ต่อ A ยังมาว่ะ อย่าเล่นไปเรื่อยๆนะเราจะไม่ย่อท้อ เล่นมาเหลือ600ปุ๊บเราก็จะซื้อฟรีถ้ามันยังไม่เหลือ600เป๊ะเป๊ะเชเดะผมก็จะไม่ซื้อนะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือการซื้อเบ็ด600ไม่เบ็ด600เบ็ด8ในราคา600แล้วเงินเราต้องเหลือ0 บาทเท่านั้นนะ ยังไงผมไม่ซื้อมันคือเทคนิคเว้ยมันคือสูตรเว้ยทุกคนมันคือแบบว่าเขาเรียกมันเป็นหลักแบบเชิงแบบความคิดธรรมศาสตร์ นะความคิดมาศาสตร์เนี่ยมันคือความคิดมาศาสตร์นะ ความคิดมาศาสตร์คือกูคือคิดว่ามันต้องแบบเนี้ยแล้วมันถึงจะบวก <laughs> ไม่มีหลักการที่อะไรนะกูอยากเล่นแบบนี้เลยอยากเล่นนะ รอบเดียวพอซื้อเบ็ด8นี่คือยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยนะเอาสักเท่าไหร่เอาสักแสนเดียวพอนะไม่ขออะไรเยอะนะ แสนเดียวก็พอใจนะไม่ขออะไรเยอะ เนี่ยกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึง600มันเองนะขอให้มันดูดไปเราก็ไม่ใช่กังวลเนี่ยเป้าหมายเราจะได้แล้วเราจะซื้อละมันจะบวกหรือไม่บวกก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมละทีนี้ <laughs> แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะ มาผักกาด10แถวแรกได้ไหมจ๊ะอุ้ย10 10 10มาจำจำจึกน้ำยิงไหลเลยโอ้โหเจเต็มแถว เฮีย อย่างเยอะตัวอย่างเยอะไอ้เฮียมาเจตัวเดียวมึงไม่ค้ากันมาหน่อยว่ามึงจะมาเจขนาดเอแถว3โอ้โหมึงเจ มึงไม่ค้ากันมาหน่อยว่าเฮียมาแต่เจไอชิปโป่ง ไว้เกือบลั่นแล้วเนี่ย ว้าว โน โอ้โห600 600เอาเมื่อกี้ลั่นไปไอ้สัส โอเคมา ไป ปีรอบแรกของเราจะได้จะหมู่หรือจะจานะมาโอเคอยู่ประมาณนี้โอเคอยู่มาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะ9รอบคูณเพิ่มทีละ2แต่รอบไม่เท่าไหร่คูณได้สำคัญ แล้วคอมโบด้วย เจมมาไงตัวต่อได้ไหม ไม่ได้หรอก ได้รอบเพิ่ม10เก็บคูณไปก่อนคิว10คิว10คิว10โอ้10ทั้งคิวทั้งเจมาหมดเลยทีนี้อ่ะ ไม่มากันทีละตัววะกูจะได้เยอะๆผักกาดช่อง2ผักกาดดองโอ้ยมาเป็นวายโอ้ยมาเป็นวายยายังมีต่ออยู่ ยังไงต่างหูช่องแรกเค ตั้งหูจริงด้วย17ไปคูณไป200กว่าบาทมาแล้วเอช่อง3ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรลั่นๆมาอยู่ไอ้ไม่ขาดทุนแล้วอ่ะแค่นี้ก็ได้กำไรแล้วเนี่ยกำไร11 บาทแล้วอ่ะง่ายๆนะ7 รอบยังเลยตั้ง7 รอบชิวๆคุณตั้ง19ขอแค่อีก7 รอบนี้ไม่มีตัวจ่ายก็พอเจช่องแรกได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไป เฮ้ยอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิไอ้เหี้ยเหลือตั้ง7 รอบเมื่อกี้ ไวต่อ2ยังไง คิวหรือ10ก็ได้ช่องเหี้ยนะโอ้โหไม่มาสักอัน แต่บอกน่าได้กำไร100 เดียวกูตบปากแตกเลย มี ตัวอะไรจะต่อให้กูได้วะเนี่ยอุ้ยเหี้ยบอกไม่ออกเลยรอบสุดท้ายไม่น่ามีอะไร เหี้ยตามสภาพ เหมือนเดิมด้วยเลยกดให้เหลือ600จากนั้นเราก็ทำการเซตหยอดสู่ปอ2ห่อ4หมอใส่ไข่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิมเราก็ทำวนไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ในราคาที่เราต้องการนั่นคือ100,000นั่นเอง ถามว่า100,000 บาทเหรอใช่ ไม่มีอะไรคิดไม่ทันไอ้เนี่ย เล่นในตบเองเนี่ยอยู่คนเดียวไง มา เดี๋ยวเราสับต่ออีกสักรอบนึงที่เบ็ด8นะฮะกิเลนต้องเบ็ด8ไม่ใช่เบ็ด7ดูไว้เนาะ มา4 ตัวเหมือนเดิมติดเทอร์โบด้วยคูณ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 อุ้ยคูณเยอะ3รอบน้อยไปหน่อยว่ะ7 รอบ อีเนี่ยขอจ่ายเถอะขอจ่ายเถอะนะจ่ายให้หน่อยนะอย่าให้ลุ้นเสียวเลยมาตั้งแต่แรกแบบนี้จะขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you กันมากเลยนะ โอ้ยยังไม่มาเอาสักที่ไหนละคิวช่อง2โอ้โหมาเป็น10คิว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 ไม่ได้ คน7อ่ะ เจโอ้โห10ว่ะโอ้ย10ยังได้โอเคเจเคยังต่อเจเคยังต่อและลั่นแน่และลั่นแน่22คูณ3ไป200แล้วตัวต่ออื่นได้ไหมไม่ได้สักที่ไหนเรา10ช่อง3 10ช่อง3มาเป็นวายสวยงามอ่ะอุ้ยอะไรจะต่อเนี่ยตังหูช่อง2ไม่ได้หรอไม่เป็นไร500อยู่โอเคไม่น่าเจ๊งอ่ะไม่น่าเจ๊ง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 ขาดอีกแค่100เดียวขาดแค่70แค่170 70 70 70 70คนที่2แล้วแต่คนที่2ไม่แน่มันจะไม่มีอะไรมาเลยก็ได้นะ รอบนี้แหละต้องวัดผลกันที่รอบนี้แหละ อู้ยังไม่มีตัวจ่ายอีขาดทุน พอไปอย่างนี้ถามว่าเอ้ยทำยังไงดีเราก็แค่เพิ่ม bet แล้วให้มันได้ถึง600แค่นั้นแหละ แล้วกดไม่ต้องเพิ่ม bet ก็ได้แล้วก็จะกดให้มันถึง600ให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามเพราะเราจะซื้อแค่ bet นี้ bet เดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับ bet อื่นเพราะว่าเราไม่ถูกกัน จะกดไปเรื่อยๆจนกว่าไม่ได้600นะไม่ได้600ก็ยังกดต่อไป แล้วรอดูว่ามันจะหมดตอนไหน <laughs> แล้วผมจะมาดูว่ามันจะหมดตอนไหนนะแล้วก็กดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละจนกว่ามันถึง600ถ้าไม่ถึง600เราก็ไม่เอา นะครับ มา เลยค่ะ นี่ไงลาดมาแล้ววายแถว2การันตีไปปึ๊บเอแถวแรกมาวายเต็มจอลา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  มันยากตรงไหนมันยากตรงไหนเล่นง่าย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 ซื้อเลยเหี้ยแต่ขนาดนี้ซื้อเลยไม่เว้ยเราแบบมันคนจริงอยู่แล้วไงคือแบบเราให้ซื้อเบท8ตลอดไปมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเราซื้อเรื่อยๆเก็บตกเราหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ มา เดี๋ยวดูกันโอ้โหเหี้ยเหมือนเดิมเลยทำไมตัวเลขมันคุ้นๆอย่างไรตัวเลขเหี้ยเนี่ยเหมือนที่กูเจ๊งเมื่อกี้เลยหรือเปล่านะ ทำไมตัวเลขมันคุ้นๆอย่างเลยว่า7รอบคูณ3เนี่ย รอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้หรือเปล่ารอบยังมา คอมโบยังมี ยังไงฮะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปก็ได้ โอ้ยเหี้ยในทีไม่ได้คอมโบแบบเมื่อกี้บ้างว่าถ้าได้คอมโบแบบเมื่อกี้แล้วก็นะ400อย่างเงี้ยคูณสัก4ก็แหลมเปรี้ยวแล้ว แต่ตัวอะไรจะมาต่อให้เราไหม ไม่นะ อุ้ยเหลือ2รอบ ไม่พูดโอ้ฟัก โอ้โห ไม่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 ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นวายการันตีสวยงามมีรอบเพิ่มให้เราด้วย ไม่เจ้าหน่อยนะต่อนะไม่ได้นะ งามงามมาก ต่อนะต่อนะต่อหน่อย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 นะ ต่อหน่อยนะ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 ตัวต้องสามนะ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 10 10 10 10 10นะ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 โอ้ไม่ได้600เหลือ800 บาท โซโบเลยซอยเลยเฮ มา เรายังไม่ยกมือ คือมันยังไม่ยอมผมไงคือมันต้องให้ผมเอาจริงอะทุกคน เก็ตป่ะ ของจริงไอ้เหี้ย18 บาทมายังไง 60 บาท ปึ๊บหยุด มารอบนี้แหละรอบสุดท้ายของจริงไม่ว่ามันจะมาเป็นยังไงจะได้หรือจะเสียจะเสียหรือจะจ่าไม่ได้ส้นตีนอะไรหรือจะได้เท่าทุนหรือจะทำอะไรก็ช่างผมจะเลิกเล่นนะครับ4ตัวไม่ได้ถูกสินะ มันมึงมามากกว่านี้ไม่ได้เหรอคือแบบมาสัก6ตัวอย่างเงี้ยมึงมาอย่างเงี้ยเนี่ยกูยกนิ้วให้เลยอ่ะ เฮ้ยอันไหนวะอันนี้มันกระโดดวะอันไหนยี่กว่ากูไม่เจอ อันนี้กว่าจะเจอเฮียอุ้ยนี่9รอบคูณ3โอเค มาไอ้เฮียกูมัวแต่เล่นปุ่ม มาฮะ2 บาท ตัวต่อนี่รอบมันมาไงรอบมันยังมา เอว่ะรอบก็มี เฮ้ยตัวอะไรต่อเฮ้ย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 โอ้ยไม่ได้สักตัวแต่รอบยังมีแต่รอบยังมีเรายังไม่ต้องกลัวเพราะรอบมันยังมีไอ้รอบนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น Y ได้ด้วยนะเนาะ แบบนี้มันจะเป็นมิตรรักต่อคนเล่นมากเลยเป็นทั้งเพิ่มรอบและเป็นทั้ง Y อย่างเงี้ยA ช่องแรก J ช่องสอง ไอ้สลับกันไปมั่วเอง ยังไง A ช่องแรก J ช่องสองA ช่องแรก J ช่องสอง โอ้ไม่ได้เหี้ยจะโหเอ้ยคูณ19แล้ว คูณ19แล้วเรากลัวใหญ่ไป เราจะกลัวอะไรเหี้ยคูณตั้ง19อ่ะขอลั่นลั่นทีนึงเพื่อนขอลั่นลั่นทีนึงขอลั่นลั่นสักดอกนึง ขอแบบคอมโบ400คูณ19อะไรเงี้ยได้ปะ เร็ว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  A ช่อง3หรือ K ช่อง2อุ้ยอย่าพูดมันจะไม่มา นั่นไม่น่าพูดแม่งสลับกันเลยสัตว์ เงียบๆไว้ โอ้ถ้าได้แค่300นี่เหี้ยนะ เหี้ยนะ มันจะเหี้ยไปนะ กูต้องยอมรับผลนี้ใช่ไหมเนี่ยกูต้องยอมรับใช่ไหม งั้นก็โอเคเฮ้ยไม่แน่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 อย่าเพิ่งโดนตำรวจสนใจอย่าโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกสามารถคลิกเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กันได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้วันนี้ผมจิงเจอบอยขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ ครับ